สวัสดีครับ วันนี้แกะกล่องจากทางบ้านนะครับ พัสดุราคาแพงนะครับ อันนี้ส่งมาดีมากเลยนะครับ อันนี้ส่งแบบมีประกันด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกนะ แต่ลูกค้าเป็นลูกค้าในเพจนะครับ ส่งพระมาขาย อันนี้เป็นมูลค่าหลักแสนนะครับ แกะให้ดูเป็นอะไรนะครับ แต่นี่จ่ายเงินไปแล้วนะครับ เนื่องจากรู้จักกันหลายปีแล้ว ก่อนเล่น พระด้วยกันตั้งแต่สมัยปี56 57นะครับ ส่งมาขาย ไปรษณีย์โคราชนี่ทำดีนะ แกะซีล เอากันแกะซีลได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าส่งแบบมีประกันเขาก็ต้องซีลแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมถ้าส่งแบบไปส่งไปรษณีย์เนี่ยมันจะมีเทปกาวของไปรษณีย์แปะอยู่นะครับ ถ้ากรณีเราส่งแบบ มีประกันเนี่ยของไปรษณีย์เนี่ยถ้าเทปกาวพวกนี้มันฉีกขาดนะครับ แนะนำว่าไม่ให้รับนะครับ เพราะว่าของมันอาจจะไม่ครบนะครับ อันนี้มาสวยปกตินะ วันนี้มีมา3กล่องนะครับ ซื้อออนไลน์ทั้งนั้นนะครับพระยุคนี้ มันเป็นพระเล่นพระสมัยใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเดินชนของนะครับ ขอให้คุยกันให้รู้เรื่องบอกว่าโอเค ของมาตรงปกผมจ่ายเงินนะ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ รอดูนะครับผมว่าเป็นทองคำอะไร เป็นพระทองคำนะครับ ซื้อเขาทุกวันอ่ะ ขอให้ราคาโดนกันนะครับ ของมาดีมากเลยนะ เมื่อกี้เจ้าของก็ทักมาถามว่า พี่ได้ของยังพอดีผมไปพันทิปเพิ่งกลับมานะครับ จะบอกได้แล้วรู้แล้วว่าของมา แต่ยังไม่ได้แกะนะครับ นี่นะครับทองคำผงเชื่อมรวยมหาเศรษฐีนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าพี่เขาถ่ายรูปให้ดูก็ถือว่าละเอียดชัดเจนนะครับ วันหนึ่งเหรียญนะ ครับ จริงวันนี้ก็มีซื้อหน้าร้านไว้เหรียญหนึ่งแต่เป็นเหรียญเงินหน้าทองเลยเขายังไม่มาส่งนะ โอเค สวยงามทุกจุดนะครับ สวยโอเค อันนี้เรียบร้อยหนึ่งกล่องแรกนะครับ ของรวยมหาเศรษฐี สองกล่องเป็นอะไรเอ่ยแกะนี้ก่อนแล้วกันแกะง่ายๆ อันนี้จ่ายเงินแล้วนะครับซื้อจากคนรู้จักกัน ไม่ใช่ อันนี้คนละเจ้านะ อันนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ลูกค้าในเพจเหมือนกันนะครับ มากตอนนี้ก็ชั่วโมงนี้ก็ขอเน้นแท้ทันก่อนนะครับ แล้วก็เป็นพระราคาหลักพันขึ้นแล้วกันนะครับ ย่อยๆขอยอมก่อนที่มันมีเยอะอยู่แล้วนะครับที่ร้าน แต่อันนี้ลูกค้าซื้อเราไปนะครับ รวยเพิ่มทรัพย์นะปี59ปลุกเสกที่วัดตะโกพร้อมไตรมาส59นะครับ ครับผม นี่ก็ซื้อมาเก็บนะครับพระพวกนี้อนาคตไม่มีใครรู้นะครับ เหมือนยอดออมสินนะพี่ เหมือนรวยมหาเศรษฐีแต่ก่อนอะทองแดงเหรียญละ150ยังไม่มีใครซื้อเลย นี่นะครับอันนี้ลูกค้าซื้อไปน่าจะ 2,000 กว่าบาทเองนะอันนี้ผมซื้อ คืนมาหลายบาทนะครับอันนี้ลูกค้ามีกำไรแน่นอนนะครับ กล่องก็ไม่มีสักใบก็ไม่เข้าใจนะโอ้เล่นพระคือตอนซื้อผมไปมีกล่องนะขายคืนมาไม่มีกล่องสักใบเดี๋ยวจะเลิกซื้อแล้วนะครับอย่างเงี้ย อันนี้ทองแดงชนะจดนะครับ แจกทานชนะจดนะครับ นี่ แจกทานรวยๆเฮงๆไม่ใช่แจกทานอีกกฐินรวยๆเฮงๆอัลปาก้าอยู่ในชุดไก่หางฟ้าถ้าไก่หางฟ้าจะเป็นอัลปาก้าถ้าไก่หางแดงจะเป็นทองแดงนะครับ ไก่หางฟ้านี่จะตอกเลข number ด้วยนะครับหมายถึงว่าเหรียญอัลปาก้านะ ถ้าทองแดงอยู่ในชุดธรรมดาไม่ตอกเลข number นะครับ นี่อัลปาก้ายาเขียวนะครับ มังกรนะ เลข72นะครับ สุดท้ายก็ รวยมหาเศรษฐีนะครับ จำนวนมวลสารนะครับ อันนี้ก็หลายบาทอยู่นะครับเนี่ยแค่นี้เห็นนิดๆหน่อยๆเนี่ย กล่องสุดท้ายนะครับ นี่ครับกล่องสุดท้ายคนนี้หาพระเก่งมากเลยนะกล่องเนี้ยแต่ไม่บอกนะว่าเป็นใครเพราะว่า เดี๋ยวไปแย่งซื้อผมนะครับหาพระเก่งพระต้นทุนถูกๆทั้งนั้นเลยนะครับ นักแสวงหาซื้อเขามาส่วนมากน้อยมากเลยที่จะพลาดนะครับที่จะซื้อเราไม่ได้กำไรนะครับ เป็นอะไรนะยังไม่แพงนะครับ น้องบอกว่าคิดถึงผมเป็นคนแรกผมก็คิดถึงเราเราก็จัดให้นะครับ กำไรนิดๆหน่อยๆก็ซื้อนะชั่วโมงนี้ดีกว่าไม่ได้เล่นนะครับ ผมเชื่อมาปากก้านะครับ อันนี้ภาพสภาพเหรียญก็คือสวยนะเพียงแต่ว่าไม่มีกล่องนะครับ โอเควันนี้พัสดุเราก็จะมีแค่นี้นะครับ3เจ้านะครับ มูลค่าก็แสนกว่าบาทนะครับใครมีพระ รวยมหาเศรษฐีอยากขาย ผมรับซื้อทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นห่วงเชื่อมเสมาหรือซัมปะกงหรือว่าพระรุ่นอื่นหลวงพ่อรวยนะครับขอให้เป็นแท้ทันนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับถ้าราคาโดนกันนะครับโอเคใครมีอยากขายก็ทักมานะครับทักมาที่ลิงก์เพจแชทเพจได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ